วิธีทำยังไงจะขายไก่ได้นะครับ จะแนะนำนะครับให้ตั้งชื่อซุ้มเรานะครับ เช่นเราต้องการขายไก่ควรจะเป็นชื่อ Facebook ขายไก่ เช่น ซุ้มธนากรฟาร์มอะไรอย่างเงี้ยครับ มันตรงเลยครับ มันจะได้ขายไก่ได้ ยกตัวอย่างถ้าเราเอาเฟซเดิมมาโพสต์ขายไก่บางทีเพื่อนเพื่อนเราในในเฟซเราบางทีก็อาจจะรำคาญก็ได้ หรือว่าไม่ตรงกลุ่มเป้าหมายเราที่ขายไก่ เราจะต้องตั้งชื่อ ชื่อเฟซเราเป็นชื่อซุ้มเราโดยตรงแล้วโพสต์แต่เรื่องไก่นะครับ ไก่ชนะมาอะไรอย่างเงี้ยครับ เวลาเราทำเนื้อทำตัวก็ลงลง status เราใน Facebook ได้นะฮะกรณีที่ขายไก่ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ กรณีที่สองคือสร้างเพจนะครับ ที่สร้างเพจยังไงนะครับ เข้าไปที่สร้างเพจตรงนี้นะครับ ตรงตรงปุ่มนี้กดเข้าไปครับ แล้วก็เราเลือกสร้างเพจ เราจะตั้งชื่อเพจว่าอะไรที่เราต้องการขาย เช่นเราเพจชื่อว่าขายลูกเพาะดำเจาะเกาะ ขายไก่ชนดำเจาะเกาะ ขายไก่ชนมณีแดง ก็ลงไปครับ ลงเพจไปเราสร้างเพจขึ้นมา สร้างเพจขึ้นมาก็จะได้ คือข้อดีของเพจก็คือเราโพสต์ปุ๊บ หรือว่าเราโปรโมทปุ๊บ มันจะเป็นโฆษณาให้กลุ่มเป้าหมายโดยตรงเลยหนึ่งถ้าโดยตรงเสร็จปุ๊บ มันจะขายคือคือกลุ่มเป้าหมายจะขายไก่ได้โดยตรงนะครับ เขาจะสอบถามเราโดยตรงเนี่ยลองดูข้อความที่ที่เคยทำมาแต่ว่าไม่มีไม่มีขายไก่เขาไม่ได้ เพราะว่าไม่มีไก่นี่นะฮะจะจะกลุ่มกลุ่มเป้าหมายโดยตรง แต่ถ้าเราทำทำแต่เฟซเดิมของชื่อเรามันก็จะไม่ได้ขาย อันนี้แนะนำน้องนะ ลองดู ลองดูครับ แต่ขายสองสามพันขายได้สบายครับ